ไปครับพี่น้อง นี่ครับ หมวดงูสิงหมวดนั่นหมวดนี้ของแสลงเฮาบ่กินครับ เฮาหาแตะเขียดครับพี่น้องไป เขียดแม่เฮามักครับ ใส่จัก10 โต20 โตก็เอาแม่เราวะ นี่ครับพี่น้อง หมอบโตซะดีๆ ไฟไหม้เฟืองนะพี่น้องเขียดมันจะขึ้นมาจากหูครับ รูกระปู อีหมูแม่ไข่พี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้องหนูบนขอเก็บก่อนนะครับเพราะว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับเยี่ยมมือต่อครับ จัก10จัก20แม่แล้ววะ พอได้ป่นกินกับผัก นี่ครับพี่น้อง พอได้ตัวผู้เฒ่ากินกับข้าวครับพี่น้อง ยามมีเหงื่อมีแฮงหาอยู่สู่กันกินโลดเด้อพี่น้องเด้อ แนวผู้เฒ่าเพิ่นอยากกินสิ่งใดแนวใด แต่สำหรับผมนี่ เคยพาพ่อกับแม่ไปนั่งกินนะครับร้านอาหาร ยากจนอยู่ครับแต่ว่าเฮาก็เก็บออมเอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาอยากให้เพิ่นกินแนวแซ่บๆนำเฮา แต่ว่าเพิ่นว่ากินแนวใดก็บ่เท่าอาหารอีสานบ้านเฮาเพิ่นว่า จังว่าเพิ่นคิดอยากแนวใดรุ่งอุบลก็ขอ แต่เพิ่นบอกมาครับหาให้ไต่ให้ครับ แนวพ่อกับแม่เพิ่นมักเพิ่นอยากเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้บอกมาครับ นี่พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ โอ้ยลงหูแล้วพี่น้อง จักความหยัง ไหวแฮงเลยพี่น้องลงหูนี่ ไหวลงปั๊บเบิดตัว ฝนตกมาอีก เที่ยวหนึงนี่เขียดแถวนี้เบิ่งบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ นั่น ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง อ้าวลงหูอีกแล้วพี่น้อง ฝนบ่ตกห่ำนะครับมันก็สิ แคะแน่เนาะพี่น้องเนาะภาษาหาอยู่หากิน แคะแน่มันตื่นคนตกใจ มันก็ลงเร็ว เฮาก็หาเอาแต่โตที่ว่ามันจับได้ง่าย นะครับได้แล้วนะครับประมาณ10 โตครับ แกงก็ได้แกงแล้วเพิ่นว่า อ๋อก็ได้อ๋อแหละตานี่อยากกินป่น ป่นเขียดหมูตัวพี่น้อง สำหรับผู้เพิ่นกินอาหารพื้นบ้านเฮาเพิ่นก็มักเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นพากันกินมา ตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่ครับจนว่าเฒ่าเพิ่นเด้อไป สำหรับลุงบนนี่ก็ มีหน้าที่หา ตอบแทนบุญคุณเพิ่นครับ เฮาสิบ่ได้ดีเลิศเลอปานใดหรืออาจสิบ่ได้เกิดมาร่ำรวยปานใดครับ แต่เฮาก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขกับครอบครัวเฮาเองครับ บางโตก็ แขะมันก็หม้องนี้ท่งนี้อึดแหน่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็หากินไกลบ้านครับ เพิ่นเผาตอซังเฟืองนะพี่น้อง เขียดมันก็สิขึ้นมาจากฮูก็สิเห็นง่าย ฮูกะปู อาจสิมืดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แฟลชมันบ่เพียงพอ เพราะว่าเฮาออกหากินกลางคืนครับ มากับต้นทองครับ มื้อนี้เฮงๆ เพิ่นบ่มา เพราะว่าถึงเวลาครบรอบกินยาถ่ายพยาธิครับ บ่อยากให้เพิ่นออกกำลังกายเมื่อยนะพี่น้อง นี่ครับ มาแล้วครับ ต้นทองคนเก่ง ลูกสาวครับ ลูกสาว น้อง เห็นแล้วครับ ลงฮูซะเนาะ เอาเต้น เต้น พี่น้องเต้น เบิ่งซอยรุ่งอุบลเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ อยู่ อยู่ครับ จอดอยู่พี่น้อง มันจะแคะแน่ ฝนบ่มาเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่ ครับ ขอจับมันเด้อครับ พี่น้อง บางตัวก็ลงฮูป๊าบโลดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้สิอยู่บ่อยู่ครับ มันฝนบ่ตกนำพี่น้อง มันแห้ง แต่ฝนตกนี่คือจะอยู่ดีครับ โอ้ย ลงแล้วพี่น้อง ลงแล้วครับ โอ้ พี่น้อง นี่ฮูเพิ่นครับ ลงเร็วครับ นี่นะครับ เขาเอิ้นเขียดขึ้นจากฮูครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ ก็เอาตัวที่ว่ามันบ่ลง เพราะว่าเฮาหาส่ำพออยู่พอกินเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ ไต่ต่อไปครับ นี่ ลงอีกบ่ตัวนี้ ตัวใหญ่เด้พี่น้องตัวนี้ อ้าว บ่แม่นเกี่ยวลงอีกแล้วบ่ ฮูกะปูนะพี่น้อง โอ้ อยู่ อยู่พี่น้อง หมูจุกูอยู่นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่โตเขียด ลุงบนขอเก็บมันครับ ไปครับพี่น้อง ตัวนี้สิลงหูอีกบ่ครับพี่น้องลุ้นนำกันครับ อ้าวไปแล้วพี่น้อง ลงหูอีกบ่เนาะ โอ้ย แม่นอีหลีพี่น้อง นะครับ เขาหูกับปูครับนี่ครับ ไปครับบ่เป็นหยังครับ หาเบิ่งตัวใหม่เนาะ โอ้เด็กครับพี่น้องเห็นแล้วครับ อย่าลงหูเด้อ ตัวไหนตัวบอเนาะพี่น้องเนาะ การหาอยู่หากิน <laughs> ต้องหูนะพี่น้อง นี่ครับ หูปู ไปไต่ต่อไปครับพี่น้องผลงานเฮา เกือบเศร้าเราไปพี่น้องเขียดอีโมครับผม ครับต้นทองครับผมนี่ ครับ ผลงานเขียดอีโมครับต้นทองครับ นี่ครับผม เบิ่งอีหลาเก็บภาพเบิ่งแม่มเบิ่งเสียดหน้าปกให้ โอ้ยงามเถอะวะ นี่ครับพี่น้อง พอปนนี่แหละครับ พอปนแล้วครับผม การหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม นี่ครับ ที่พาต้นทองขึ้นมากินข้าวกันครับพี่น้อง มันก็เลิกเติบแล้วครับประมาณ2 ทุ่มกว่าแล้วครับเกือบ3 ทุ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีน้องพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเลยพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาไต่เขียดกับลุงอุบลกับต้นทองครับผมขอบคุณจากใจครับผม อุบลขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับต้นทองสวัสดีนะค่ะ เยี่ยมเยี่ยมสวัสดีนะจ้า